แล้วลูบหลังสั่งความพลายงามน้อย เจ้าจงค่อยร่ำเรียนเขียนคาถา รู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา ไปเบื้องหน้าเติบใหญ่จะให้คุณ
วันนี้คุณอาพาหนูมาเที่ยวที่คุ้มขุนแผนเมืองโบราณ และยังอ่านบทกลอนจากเรื่องขุนช้างขุนแผนให้หนูฟังอีกด้วยไพเราะจริงๆเลยค่ะ
ขุนช้างขุนแผนนะนะเป็นต้นแบบของวรรณกรรมไทยที่มีคุณค่า และก็ถือเป็นมรดกทางภาษา ซึ่งบรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ไว้ให้กับลูกหลานชาวไทยเรา
และหนูก็ภูมิใจนะคะที่เกิดมาเป็นคนไทย และมีภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติค่ะ
ฉะนั้นเราที่เป็นเจ้าของภาษานะครับ เราควรจะภาคภูมิใจที่เรามีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายังมีอักษรไทยที่เราใช้กันมากว่าเจ็ดร้อยปีแล้วด้วย
และเราก็ยังมีภาษาถิ่นภาคต่างๆ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ด้วยค่ะ
ภาษาไทยและวรรณกรรมไทยนั้นถือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์ไว้ วัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งที่หล่อหลอมสังคมความเป็นชาติไทยให้คงอยู่ จึงถือเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องรักหวงแหนและก็ช่วยกันรักษากระทรวงวัฒนธรรม ก็จะร่วมขับเคลื่อนในการอนุรักษ์ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าให้คงอยู่สืบไป